อีกหนึ่งประเด็นที่สังคมอยากได้คำตอบมากๆเลย
ค่ะ
ก็คือ กระบวนการของรัฐเนี่ย
ค่ะ
ใคร ตัดสินใจ ว่าจะซื้อวัคซีนตัวไหนจะซื้อเมื่อไหร่
ใครจิ้มใครชี้
จะซื้อมาใช้อย่างไรใครจิ้มใครชี้
ใครมีอำนาจบทบาทในการชี้เลยเอาตัวนี้เอาวันนี้เอาเท่าไหร่
อะไรประมาณนั้น ขณะนี้มันได้กลายเป็นประเด็น ตอกลิ่มให้แวดวงหมอด้วยกันนะ
ร้อนฉ่ามากเลยแต่
เริ่มมีคำถามระหว่างกันเยอะมาก
ใช่ค่ะแล้วพุ่งเป้าไป3หมอ
ระหว่างหมอรุ่นใหม่ กับอาจารย์หมอเริ่มมีช่องว่างระหว่างหัวใจแล้ว
ใช่ค่ะมันมีคน
ก็เพราะไอ้เรื่องนี้นะก็เพราะไอ้คำถามนี้นี่แหละ
วัคซีนเนี่ยแหละ
คือเรื่องของเรื่องมันเริ่มจากอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
เราต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่30มิถุนายน
ค่ะปีนี้นะ64ค่ะ
ปีนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรมว.สาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวก็พยายาม ที่จะถามเรื่องการตัดสินใจซื้อวัคซีนชนิดที่เรียกว่า mRNA
ค่ะ
นั่นก็คือไฟเซอร์นั่นก็คือโมเดอร์นา
โมเดอร์นา ค่ะ
พยายามที่จะ ซักไซ้ไล่เรียงเรื่องกลไกการตัดสินใจกลไก ในการจัดซื้อวัคซีนตัวไหนอะไรอย่างไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะว่าใครมีบทบาทอำนาจอะไรอย่างไรอยู่ที่ใคร
คำตอบของคุณอนุทินวันนั้นดังต่อไปนี้
มันบันทึกไงอยู่ในที่ประชุม
มันกลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าทั้งแวดวงหมอเลย
ใช่เพราะมันมีบันทึก
เชิญฮะ
คุณอนุทินแจ้งว่า
แต่เราจะเพิ่มไหมคะเพิ่มสัดส่วนให้มากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ก็ ตรงนี้แล้วแต่คณะกรรมการวิชาการ วัคซีนนะครับ เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจก่อนนะ เรื่องการใช้วัคซีนนะยี่ห้ออะไรก็ตาม วิธีไหนก็ตามห่างกันกี่อาทิตย์ก็ตาม นะครับเขามี ประเทศเรามีคณะกรรมการวิชาการ ที่คอยกำกับดูแลอยู่นะครับแล้วก็แจ้งมายัง เป็นมติให้กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ให้วงการแพทย์ทั้งหมดได้ปฏิบัติตามนะครับ แม้กระทั่งตัวแพทย์อย่างเช่นอธิบดีกรมการแพทย์เขาจะไปฉีดตามใจเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ หรือแพทย์คนไหนอยากจะฉีดตามความเชื่อของตัวเอง ไปอ่านแมกกาซีนมาแล้วก็บอกโอเคเขาว่าอย่างนี้แล้วก็ทำตามไม่ได้เรามีกรรมการวิชาการมีอาจารย์กุลกัญญาอาจารย์ทวี อาจารย์ยงนี่แหละนะครับแล้วก็อีกหลายท่านเนี่ย ที่เขาประชุมกันอยู่ประจำอยู่แล้วเนี่ยเป็นผู้ วาง แนวทางวางมาตรฐานมาให้อันนี้ถึงบอกว่าพี่น้องประชาชน ควรจะวางใจได้กระทรวงสาธารณสุขหรือแม้กระทั่งตัวผมเองมีหน้าที่ที่ว่าถ้าท่านสั่งบอกเอาวัคซีนตัวนี้อ่ะผมก็มีหน้าที่ ไปเร่งหางบประมาณนะครับนำเสนอเข้าครม.แล้วก็ พยายามจัดหา ให้ได้มากที่สุดนะครับ
เอาละครับด้วยความเคารพคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ฟังคุณอนุทินให้สัมภาษณ์อย่างนี้เมื่อวันที่30มิถุนา จับประเด็นอย่างไร ได้ความอย่างไร
แต่หวยไปลงที่3หมอแน่นอน
เข้าใจว่า จากคำให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินนั้น อำนาจการตัดสินใจว่าจะเลือกวัคซีนยี่ห้อไหนอยู่ที่ใครเข้าใจอย่างไรจากคำให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่
ก็เข้าใจเนี่ยแหละหวยล็อกไปออกที่3อาจารย์หมอ
ในบัดดล หมอรุ่นน้องๆนะอย่างเช่นคุณหมอสิริศักดิ์ จันทร์ประเสริฐ
ค่ะ
คุณหมอสิริศักดิ์จันทร์ประเสริฐ
คุณหมอศิริราชนะ
ของขึ้นเลย ตัดสินใจทำจดหมายเปิดผนึก เรียนศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณ3อาจารย์หมอที่ถูกคุณอนุทินเอ่ยถึงเมื่อวันที่30มิถุนาย
ใช่แล้วโพสต์เลย
น ทำจดหมายเปิดผนึกเรียน3อาจารย์หมอด้วยข้อความดังต่อไปนี้ครับ
จากสถานการณ์ปัจจุบันของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยส่งผลให้มีประชาชนเจ็บป่วยและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและไม่มีทีท่าว่าการระบาดจะถูกควบคุมได้ในเร็ววัน คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยว่าการพิจารณาเรื่องวัคซีนในประเทศไทยจะต้องผ่านความเห็นจากคณะกรรมการวิชาการวัคซีนที่มีศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีโชคพิทยสุนนท์รวมถึงศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณเป็นคณะทำงานการประชุมร่วมกันทุกวัน เพื่อวางแนวทาง เรื่องการใช้วัคซีนใดวิธีใดห่างกันอย่างไรและแจ้งมติมายังสาธารณสุขเพื่อให้แพทย์ปฏิบัติตาม ข้าพเจ้าในฐานะแพทย์อยากถามอาจารย์ทั้ง3ดังนี้
อยากถามอาจารย์ทั้ง3ดังนี้อันนี้สำคัญหนึ่งคำพูดของคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นความจริงหรือไม่
1
ถ้าไม่เป็นความจริงสำนวนไทยเขาเรียกว่าโยนเผือกร้อนแต่ถ้าเป็นดังว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลกำลังให้เครดิตผลงานแก่อาจารย์ทั้ง3ท่าน
2
2
จากข้อ 1 ทำไมอาจารย์ทั้ง 3 ถึงเลือกวัคซีนซิโนแวค ทั้งที่ไม่มีผลงานวิจัยเฟส 3 ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ที่มีระบบ peer review และเพิกเฉยต่อ mRNA วัคซีนที่ผลงานวิจัยและข้อมูลจากโลกจริง บ่งบอกว่ามีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อและการระบาดได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้าเป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านเวชภัณฑศาสตร์อาจมีความรู้ความสามารถไม่เท่ากับอาจารย์ทั้ง 3 ที่เชี่ยวชาญทางด้านวัคซีนและโรคติดเชื้อฉะนั้นข้าพเจ้าขอเปิดใจรับฟังความเห็นเพื่อทำความเข้าใจตรรกะในการเลือกวัคซีนซิโนแวคเข้ามาใช้ในประเทศไทย
โอ้นี่เห็นนะจากคำให้สัมภาษณ์วันนั้นของคุณอนุทิน โทรมันไปลงที่อาจารย์หมอทั้งสามอาจารย์หมอเลย
เป็น3ปรมาจารย์อาจารย์หมอด้วย
อ่ะข้อที่3
สถานการณ์ปัจจุบันแต่กต่อยอดจากการระบาดเมื่อปลายเดือนมีนาคม 64 เวลาผ่านมา3เดือนกว่าการระบาดยังควบคุมไม่ได้แถมกระจายเป็นวงกว้าง หากท่านอาจารย์ทั้ง3เป็นผู้พิจารณาวัคซีนจริง ทำไมยังให้รัฐบาลนำเข้าซิโนแวคแต่ไม่กดดันหรือนำเสนอให้รัฐบาลเลือกเอา mRNA วัคซีนเข้ามา ข้าพเจ้าจำได้ในวันรับน้องข้ามฟากที่โรงพยาบาลศิริราช อาจารย์ชั้นผู้ใหญ่หลายคนต่างอบรมให้นักศึกษาแพทย์ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกแก่ตัวท่านเองถ้าท่านทรงธรรมแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ข้าพเจ้ารู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากที่เกิดเหตุการณ์ที่สามารถป้องกันได้ตั้งแต่แรกข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนเพื่อนแพทย์และประชาชนถามอาจารย์ทั้ง3ท่านเพื่อสร้างความกระจ่างให้แก่สังคมด้วยความเคารพอย่างสูงสิริศักดิ์จันทรประเสริฐศิริราชรุ่น110
บอกแล้วไง เรื่องโควิดเรื่องวัคซีนครั้งนี้ มันเหมือนเล่มที่ตอกวงการหมอ มันทำให้หมอรุ่นใหม่ๆลุกขึ้นมาตั้งคำถามเอากับหมอรุ่นใหญ่ๆตั้งคำถามเอากับบรรดาอาจารย์หมอ
ค่ะ
เยอะไปหมดแล้วก็แรงแล้วก็ไว้หน้ากันน้อยลงเรื่อยๆอย่างน่าเป็นห่วง เรื่องของเรื่องจากคำให้สัมภาษณ์คุณอนุทินเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนสังคมจับความได้ว่าคล้ายกับคุณอนุทินบอกว่าจะใช้วัคซีนตัวไหนจะใช้อย่างไรจะใช้เมื่อไหร่อยู่ที่อาจารย์หมอทั้ง 3คน
ใช่ค่ะ เข้าใจได้เช่นนั้นไงถ้าฟังจากสัมภาษณ์
เมื่อสักครู่เราฟังจากคลิปย้อนหลังเมื่อวันที่ 30เราก็จับความได้อย่างนั้น
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ก็หยิบเอาช็อตนั้นไปเป็นประเด็นพาดหัวจะซื้อไม่ซื้อจะซื้ออะไรจะซื้ออย่างไรอยู่ที่อาจารย์หมอ3ทั้ง 3 อะไรประมาณนั้น
เพราะว่าไปฟังจากสัมภาษณ์แล้วมาจับประเด็นฟันธงเป็นแบบนั้น
อะไรประมาณนั้นโอ้โหร้อนฉ่าสิครับเริ่มจากคุณหมอกุลกัญญาก่อนที่ถูกพาดพิงกันนะฮะ
ค่ะไม่จบ ใช่ค่ะศาสตราจารย์แพทย์หญิงคุณกัญญา
คุณหมอกุลกัญญา ด้วยความเป็นอาจารย์หมอที่เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่พอสมควร
ค่ะ
ดังนั้น คุณหมอกุลกัญญาก็เลือกที่จะ แชทในไลน์กลุ่ม
ใช่ชี้แจ
กับพี่เพื่อนน้องหมอ
งในไลน์กลุ่ม สั้นๆแต่ได้ใจความ
ของพี่เพื่อนน้องหมอ
ค่ะ
ชี้แจงอย่างนี้ครับ
เพลีย พี่ไม่เคยไปมีส่วนในการตัดสินใจเรื่องการจัดหาวัคซีนเลย พี่เป็นนักวิชาการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจเลย แถมมีคนเชื่อเขียนจดหมายเปิดผนึกมาด้วยค่ะ รบกวนช่วยบอกต่อด้วยนะคะว่ามั่วมาก ถ้าหมอ3คนสั่งวัคซีนได้จริงๆก็ดีสิ5555
ดูเหมือน อาจารย์หมอกุลกัญญานี่อารมณ์ดีนะ
ใช่ยังมีแนบลิงก์ข่าวของสำนักข่าวแห่งหนึ่งที่พาดหัวเรื่องคุณอนุทินไปในไลน์กลุ่มอันนั้นด้วย
โอเค ครับ ถัดมาก็จะเป็นหมอยง
อีกหนึ่งหมอที่ถูกพาดพิงและโดนฟาดแรง
แต่คราวนี้หมอยง เลือกที่จะ ชี้แจงผ่าน Facebook ของหมอยงแล้วก็ตั้งค่าสาระให้ทุกคนได้เห็นด้วยได้อ่านด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
หมอยงชี้แจงว่า
โควิด -19 วัคซีนตามข่าวที่ว่าการพิจารณาเรื่องวัคซีนมีหมอ3ท่านมีอำนาจตัดสินใจเลือกวัคซีนไม่เป็นความจริง โดยเฉพาะช่วงที่ผมอยู่ในการประชุมจะพูดเชิงวิชาการถึงวัคซีนทุกตัวครับ #หมอยง
เพลีย คุณหมอกุลกัญญาเพลียผมว่าประชาชนที่ติดตามข่าวสารก็เพลียด้วยนะ
ค่ะ
ถัดไปก็เป็นคุณหมอทวีคุณหมอทวีก็ถูกพาดพิงคุณหมอทวีก็โพสต์ในเข้าใจว่าใน
ใช่ค่ะ
Facebook ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ชี้แจงเหมือนกันคุณหมอทวีชี้แจงอย่างนี้ครับเรียนอาจารย์และพี่ๆน้องๆที่เคารพทุกท่านก็ในเมื่อมีการทำจดหมายเปิดผนึกในนามของ หมอรุ่นน้องหมอรุ่นน้องดังนั้น
ตัวแทน ใช่ค่ะ
หมอทวีก็เลือกที่จะสื่อสารไปถึงพี่ๆน้องๆในสังคมหมอด้วยกันเรียนอาจารย์และพี่ๆน้องๆที่เคารพทุกท่านครับ
ใช่ค่ะ
ผมกำลังสงสัยว่ากำลังมี ขบวนการเสี่ยมให้รัฐมนตรีอนุทินกับนักวิชาการชกกันเองเพื่อประโยชน์บางอย่างเอ๊ะ
ค่ะ
ใครเสี่ยมเนี่ย
ไข่เสียมเนี่ยอาจารย์ทั้ง3ท่านรวมทั้งผมด้วยไม่เคยขายตัวและขายวิญญาณของความเป็นแพทย์ครับอันนี้ย้ำรายการนี้เป็นการยุให้ตีกันเองถ้าหมอท่านที่ลงชื่อจริงๆผมว่าน่าอดสูใจที่เชื่อเรื่องแบบนี้หรือแต่งเรื่องแบบนี้ แล้วก็มีเครื่องหมายวงเล็บนะคะบอกว่าผมเดา ผมอโหสิกรรมให้ครับและไม่เสียสมาธิในการร่วมมือกับพวกเราในการต่อสู้กับโรคที่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ เพื่อชีวิตคนไทยและประเทศไทยของเราต้องอยู่รอดปลอดภัยครับ น้องทุกท่านครับ ขอให้ต่อสู้ในวิชาชีพที่บริสุทธิ์ของเราต่อไป บุญกุศลจะเกิดแก่พวกเราและครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจผมไม่ท้อครับ
ดังนั้นต้องย้อนกลับไปฟังคลิปคำให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินอีกหนึ่งครั้งด้วยความเคารพทีมงานของเราได้เตรียมคลิปของคุณอนุทินไว้2คลิปคลิปที่1ก็คือคลิปเมื่อวันที่30มิถุนา คลิปที่2เป็นการให้สัมภาษณ์อีกครั้งเมื่อวันที่4กรกฎาคมก็คือเมื่อวานหลังจากที่มัน
เมื่อวานนี้
ระเบิดมาลงละ
เป็นประเด็นร้อนฉ่าไปละแล้วก็หวยไปลงที่3อาจารย์หมอ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวทางทีมงานจะเตรียมไว้ทั้ง2คลิปแต่คราวนี้เราจะไปกันที่คลิปวันที่4กรกฎาคมก่อน
ค่ะ
ก็คือเกิดเรื่องแล้วล่ะแล้วก็เมื่อวานคุณอนุทินพูดอีกครั้งคุณอนุทินบอกว่าทั้งหลายทั้งปวงเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะสื่อบิดเบือน
คุณหมอสามท่านออกปฏิเสธว่าไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการการจัดซื้อวัคซีนแล้วมันทำให้เป็นปัญหาที่ล่าช้าอยากจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อาจารย์ทั้ง3ท่านที่เป็นข่าวเนี่ย หนึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าผู้สื่อข่าวนำเสนอข่าวไม่ถูกต้อง นะครับ อาจารย์3ท่านไม่ได้เป็นกรรมการจัดซื้อฮะ อาจารย์3ท่านเนี่ยดูแลในเรื่องของวิชาการ ดูแลเรื่องของความปลอดภัยของการใช้วัคซีน นะครับพวกเราในกระทรวงสาธารณสุขจะใช้วัคซีนอย่างไร จะฉีดแบบไหนฉีดเมื่อไหร่ห่างกันกี่วันฉีดไปจนถึงอายุเท่าไหร่ ฉีดยี่ห้ออะไรก็ไปขอคำแนะนำพวกท่านท่านพูดถูกแล้วท่านไม่ได้เป็นคนมาสั่งให้กระทรวงสาธารณสุขจัดซื้อแต่ท่านบอกว่าอันนี้ซื้อได้ อันนี้ดี อันนี้เหมาะสม นะครับสถานการณ์แบบนี้ต้องใช้แบบนี้ แต่ว่าการนำเสนอสื่อที่บิดเบือนก็กลายไปเป็นว่า จะพยายามทำให้กระทรวงสาธารณสุขกับอาจารย์ทั้ง3คนเนี่ย มีความขัดแย้งกันซึ่งจริงๆไม่ใช่อย่าไปทำอย่างนั้นเลยครับบาปนะครับ ตอนนี้เราต้องช่วยกัน แก้ไขปัญหาบ้านเมือง แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนเนี่ย รักษาตัวมีความปลอดภัยจากโควิดให้มากที่สุดนะครับอาจารย์ทั้ง3ท่านเนี่ย มีคุณูปการกับ ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเป็นอันมากประชุมกันบ่อยมากนะครับแล้วก็ให้ แนวทางให้
เอาละครับเอาละครับ
นโยบาย
นี่ก็คือคำสัมภาษณ์เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม
เมื่อวานนี้
แต่ได้ฟังคลิปเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนกันไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง จับ2คลิปนี้ไปชนกันเอาเองก็แล้วกัน